ทำให้เขามีเวลาว่างมากเลย ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เพราะนั้นเขาไปนอนอะไรครับดูดาวที่อุทยานน้ำหนาว ไปนั่งคิดนู่นคิดนี่นะครับ ไม่ต้องคิดมากคนมายึดทรัพย์ก็ปล่อยยึดไป โลกกลายเป็นของเขาเขามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ได้ทบทวนข้อผิดพลาดได้รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร ได้รู้ว่าเขาควรจะก้าวเดินไปทางไหนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้ชีวิตตามที่เราฝันแล้วเราล้มเหลวก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ สู้กลับมาแล้วค้นพบให้เจอว่าอะไรที่เราหลงใหลและอยากจะทำให้ได้ก่อนตายสตีฟ จ็อบส์บอกไว้ว่าอะไรครับ ให้คิดเสมอว่า วันนี้คุณกำลังจะตาย และอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำที่สุดก่อนคุณจะตาย และคุณจะใช้ชีวิตได้มีความสุขและคุ้มค่ามากนะครับ อย่างที่2เสร็จแล้วใช่ไหมครับอย่างแรกความเชื่อมั่นอย่างที่2ความหลงใหลอย่างที่3คือการลงมือทำนะครับ ถ้าหากคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณหลงใหลมากๆว่าแบบ อยากจะซ้อมอยากจะทำอะไรทุกวันนะครับ คิดแบบเต็มที่แต่ไงครับ คุณไม่ลงมือทำทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงมือทำหรือการ take action เนี่ยมันคือ จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง จุดเริ่มต้นของเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ ความคิดที่อยู่ในหัวนะครับ กับพลังใจที่อยู่ในจิตใจของคุณเนี่ยให้ออกมาเป็นสิ่งที่จะขับเคลื่อนตัวคุณและขับเคลื่อนผู้คนทั้งหมดนะครับ การลงมือทำเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกฎแรงดึงดูดนะครับ ยิ่งคุณลงมือทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆเนี่ยนะครับ มันจะยิ่งทำให้ทุกคนเห็นว่าคุณกำลังทำอะไร และดึงดูดคนที่สำคัญกับคุณเข้ามา คนที่จะช่วยเหลือคุณได้นะครับ คนที่จะคอยให้คำปรึกษาคุณนะครับ คนที่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ไปสู่เป้าหมายร่วมกันได้นะครับ แล้วบอกว่าการลงมือทำเนี่ย มันก่อให้เกิดอะไรครับ ก่อให้เกิดโมเมนตัมนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณลงมือทำไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นไงครับ ทุกวันทุกวันนะครับ เพราะสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอนะครับ ถ้าลงมือทำไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันเนี่ย อะไรอะไรมันก็จะเพิ่มขึ้นคล้ายๆกับที่เขาบอกผัก ปั้นลูกหิมะครับ ลงจากภูเขาวันนั้นลูกตอนแรกๆก้อนจะเล็กๆใช่ไหมครับ แต่พอค่อยๆดันดันดันไปเรื่อยๆจนถึงปลายเขาเนี่ย ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามลงมือทำวันละนิดวันละหน่อยทุกวันเนี่ยทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติมันเป็นงานที่ดูใหญ่ๆเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเจอแบบโปรเจกต์ยักษ์ รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยนะครับ พยายามแบ่งงานใหญ่นั้นเนี่ยซอยเป็นงานย่อยๆนะครับ ไม่มีงานใหญ่อันไหนที่ซอยเป็นงานย่อยไม่ได้นะครับ ต้องมี task นะครับ มีงานในแต่ละอันย่อยๆอยู่แล้ว เพื่อประกอบเป็นอันใหญ่ มันก็เหมือนประกอบจิ๊กซอว์หรือประกอบหุ่นยนต์แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆแต่งงานใหญ่มากๆเนี่ยครับ10 หน่วยสมมติเป็นงานย่อย 1 หน่วยบ้าง 2 หน่วยบ้าง และทำงานย่อยนั้นนะวันละงานวันละงานเนี่ยสักพักงานใหญ่ก็เสร็จนะครับ อย่างผมเองเวลาวางแผนโปรเจกต์เนี่ยโปรเจกต์ใหญ่ๆก็วางเป็นโปรเจกต์ย่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เซตวันที่เซตอะไร แล้วก็ ทำไปตามวันที่เท่านั้นเองไม่ได้ดูยากนะครับ แล้วสุดท้ายพอไปวันสุดท้ายมันก็เสร็จเท่านั้นเองนะครับ อย่าไปคิดว่าจะต้องทำทุกอย่างได้ภายในวันเดียวเท่านั้นเองนะครับ ค่อยๆลงมือทำวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับพอเราลงมือทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญอันดับ4นะครับ มีทั้งหมด 13 ข้อ ข้อ 4 ก็คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันเหมือนอะไรครับ เพื่อนๆลงมือทำไปก็เป็นเหมือนเอาสารส้มไปละลายแม่น้ำครับคือ มันเจือจางแล้วก็กระจายไปทุกทิศทุกทางถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้แรงและใช้ความทุ่มเทใช้พลังได้อย่างเต็มที่ที่จะให้ถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดนะครับเพราะนั้นเป้าหมายเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครรู้นะครับและถ้าเราไม่บังคับตัวเองไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยเราจะเดินทางสเปะสปะมากเช่นเราบอกว่าจะไปเที่ยวเนี่ย แต่เราไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนเป็นไงครับ เราทำ research กันวุ่นวายเลยค้นหาโรงแรมนู่นนี่นั่นไม่ได้ปักวันที่ที่จะไปเที่ยวชัดเจนเนี่ยทำให้สุดท้ายบางทีทำไปทำมาก็ไม่ได้ไปเที่ยวอีกหรือแบบล้มเลิกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วเขาบอกว่า power of focus อย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ ที่เขาทำการวิจัยใช่ไหมนักศึกษาเยลครับ 1,500 คนเนี่ยตอนที่เรียนจบนะครับพบว่าหลังจากสอบถามทุกคนแล้วมีคนแค่ 3% ที่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตว่าอยากจะไปทำอะไรนะครับอีก 90% เนี่ยยังไม่มีนะครับเขาก็วัดผลต่อมาอีกประมาณ 20-30 ปีเนี่ยก็พบว่าอะไรครับคนที่มีเป้าหมายในชีวิตและรู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร 3% นั้นน่ะ ผ่านมา 20-30 ปีเนี่ยครับพบว่ามีอิทธิพลนะครับมีอำนาจหน้าที่มีการเงินมีทุกอย่างเนี่ยเหนือกว่าอีก 97% รวมกันด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาบอกว่าการมีเป้าหมายจะทำให้สายตาและสมองของเราเนี่ยมองในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองเช่น ถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อรถเนี่ยนะครับแล้วระบุได้ว่าอยากจะซื้อรถยี่ห้อ BMW เนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนๆไปตามถนน เวลาเปิดหนังสือเวลาดูแมกกาซีนเนี่ยตาเพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นเป็นอะไรครับเป็นตัว BMW ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายเลือกรุ่นได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะนั้น มีเป้าหมายที่ชัดเจนไหมครับและจะทำให้การกระทำหรือว่าการลงมือทำเพื่อนๆเนี่ยไม่เสียแรงเปล่าไม่วนไปวนมานะครับพอมีเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยครับก็คือการเตรียมพร้อมนะครับการเตรียมพร้อมเนี่ยหมายความว่า เป้าหมายบางอย่างเนี่ยนะครับ จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วเราต้องเตรียมตัวให้ชัดเจนเช่น ถ้าเรามีเป้าหมายที่จะไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นไงครับ ก่อนที่เราจะได้ไปเนี่ยเราต้องเตรียมตัวเยอะเลยใช่ไหมครับ เตรียมตัวเรียนภาษาอังกฤษเตรียมตัวสอบ TOEFL สอบ IELTS นะครับสอบ GRE ก็ได้หรือว่าเตรียม Host Family เตรียมทุกอย่างคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปงานนั้นจริงๆมันจะทำให้เวลาเราไปทำงานนั้นเนี่ยจะสำเร็จเสร็จดีและเรียบง่ายนะครับหรืออย่างถ้าเราต้องไปเป็นนักบินอวกาศเนี่ยเห็นไหมครับเขาต้องฝึก ให้ชินกับสภาพแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นปี2ปีเลยนะครับกว่าจะได้ขึ้นบินเห็นไหมครับบางครั้งการเตรียมพร้อมเนี่ยมันก็ อะไรครับยาวนานมากนะครับเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมพร้อมกับการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะครับแต่มันคือสิ่งจำเป็นที่จะทำให้งานของเราออกมาดีที่สุดเพราะนั้นบางทีเราอาจจะ เบื่อๆนะครับเช่นบางครั้งเนี่ย เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวมันจะ เกี่ยวเนื่องกับการฝึกซ้อมในข้อ6ด้วยเช่นพวกนักดนตรีเนี่ยนะครับ เป็นไงครับ ต้องเตรียมตัวอ่าน อย่างสมมุติคุณบัณฑิตอึ้งรังสีเป็นวาทยากรเนี่ยเห็นไหมครับ จะขึ้นแสดงทีนึงต้องเตรียมตัวแล้วครับ ต้องนัดทุกคนมาซ้อม ถูกไหมครับ จะต้องอ่านให้เข้าใจโน้ตของเครื่องดนตรีทุกชนิดในวงนะครับ คุณบัณฑิตต้องรู้โน้ตของทุกคนในวง และรู้ว่าตอนไหนต้องเร่งเสียงสูงเสียงต่ำยังไง ต้องเข้าใจอารมณ์เพลงนะครับ เพราะเป็นคนกำกับวง ทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่ไวยากรณ์ต้องเตรียมพร้อมก่อนงานจริงนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การซ้อมนะครับ การซ้อมก็คือซ้อมเล่นไปเลย แต่นี่คือต้องเตรียมตัวต้องนัดหมายทุกคนต้องทำทุกอย่างนะครับ ออกมาดีต้องท่าทางต้องฝึกซ้อมทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะทำอะไรก็ตามนะครับ ข้อ6นะครับ เตรียมพร้อมเสร็จแล้วเราก็ต้องฝึกซ้อมให้ดีนะครับ เหมือนที่เขาบอกเลยครับ การฝึกซ้อมช่วยให้เกิดความสมบูรณ์แบบนั่นเอง ยิ่งเราซ้อมบ่อยๆเท่าไหร่เนี่ยแอนโทนีโรบินส์เขาบอกว่าอะไรครับ สมองคนเราหรือการฝึกซ้อมทักษะเนี่ยมันจะเหมือนเกลียวเชือก นะครับ เส้นเล็กๆเส้นหนึ่งแต่ยิ่งเราฝึกซ้อมบ่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนเราเอาเกลียวเชือกมาทบกันเพิ่มขึ้นทีละเส้น2เส้น3เส้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายเกลียวเชือกนั้นก็จะเป็นเชือกที่หนามากนะครับ การฝึกซ้อมก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่เคย ฝึกซ้อมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ มีโค้ชนักว่ายน้ำคนหนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับ บอกว่าถ้าคุณว่ายไม่ดีมาตลอด 364 วัน วันที่ 365 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ว่ายไม่ดีแน่นอนนะครับ ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ เรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยมันมีเคล็ดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาบอกว่า ถ้าคุณต้องการที่จะเก่งในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้ซ้อมเป็นวันละ1ชั่วโมงนะครับ เป็นเวลาแค่1ชั่วโมง ติดต่อกันเป็นเวลา5ปีเนี่ย คุณสามารถเป็นคนเก่งในเรื่องนั้นได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติคุณอยากจะเก่งเรื่องอะไรครับ ภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็ฝึกซ้อมพูดแค่วันละ1ชั่วโมงติดต่อกัน5ปีนะครับ เก่งเลย หรือว่าอยากจะเล่นดนตรีอะไรได้เล่นกีตาร์พวกนี้นะครับ ก็ฝึกซ้อมวันละ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ5ปีเนี่ยก็เก่งได้ แต่เหตุผลที่คนไม่ค่อยจะ เชี่ยวชาญในทักษะเลยเนี่ยเพราะไม่สามารถอดทนฝึกซ้อมเป็นเวลา5ปีได้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นฝึกซ้อมสำคัญมากนะครับ พยายาม ใช้ศักยภาพตัวเองให้เต็มที่เด็กบางคนมีพรสวรรค์มากนะครับ แต่ว่า พ่อแม่อาจจะไม่ได้เคี่ยวเข็นและเด็กก็รักความสบายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ได้ใช้พรสวรรค์เขาให้เต็มที่นะ บางคนเกิดมาร้องเพลงเก่งเนี่ย แต่ไม่มีโอกาสได้ฝึกซ้อมไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับ เป็นไงครับ เขาก็ กลายเป็นเด็กธรรมดาไปแทนที่จะมีพรสวรรค์ มีนิทานเรื่องนึงเนี่ยเขาบอกว่านักบุญเซนต์ปีเตอร์เนี่ยครับไปเจอชายคนหนึ่งใช่ไหมครับตาย ชายคนนี้เป็นนักรบเขาก็เลยถามนักบุญเซนต์ปีเตอร์ว่าใครคือนักรบที่เก่งที่สุดบนพื้นพิภพของโลกใบนี้นะครับ หรือนักบุญเซนต์ปีเตอร์ก็ยิ้มนะครับ แล้วก็ชี้ไปที่ชายคนหนึ่งซึ่งแบบเป็นดูท่าทางซอมซ่อมากไอ้ชายหนุ่มที่เป็นนักรบก็หันไปดูนะครับเขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยตอนที่เขารู้จักเนี่ยนะครับ เป็นแค่ กรรมกรธรรมดานะครับ ผิดแน่นอนผิดแน่นอนนักบุญเซนต์ปีเตอร์ก็เลยบอกแน่นอนนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยใช้ความสามารถที่เขามีอยู่เลยถ้าเขาเลือกที่จะเป็นนักรบเขาก็จะเป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดตลอดกาลเพียงแต่เขาไม่เคยได้ใช้ความสามารถไม่เคยที่จะออกรบนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นได้แค่คนธรรมดาเพราะนั้นขอให้เชื่อมั่นว่าทุกคนนะครับเกิดมาเนี่ย มีพรสวรรค์หรือมีความสามารถอะไรสักอย่างติดตัวมาอยู่แล้วนะครับขอให้ค้นพบจุดนั้นแล้วก็ซ้อมไปเรื่อยก็สามารถเป็นที่สุดในสาขาใดสาขาหนึ่งนั่นเองนะครับ